สิ่งสำคัญคืออย่าพยายามบังคับสถานการณ์ทุกอย่างเป็นไปได้ดังใจเรา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น ถ้าคุณเข้าใจโจทย์ข้อเดียวคือชีวิตคือ เห็นตัวเองประสบความสำเร็จ มองเข้าไปใช้ตาในคุณมอง เห็นภาพว่าคุณปลดหนี้ที่บ้าน เห็นภาพให้ชัดว่าตัวคุณประสบความสำเร็จ เห็นภาพตัวคุณ สัมผัสหัวใจคุณที่เต้นข้างใน ผมจะทำให้คุณปลดล็อกที่มันดึงคุณเอาไว้ในชีวิตคุณมากขึ้น ผมจะทำให้คุณได้รักตัวคุณเองมากขึ้นคุณลองคิดดูดีๆต้นเหตุของปัญหาแท้ที่จริงคือคุณเว้ย มันไม่ใช่เขาเว้ย เขาแม่งเป็นของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่เราต่างหากเป็นตัวแปรที่ทำให้สิ่งนี้มันมันเกิดขึ้นอีก Success bring success ความสำเร็จหนึ่งความสำเร็จจะดึงความสำเร็จอื่นมา มุ่งมั่น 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 ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม สุดยอดได้แล้วสุดยอด
เป็นคอร์สที่สุดยอดมาก บอกเลยค่ะว่าสุดยอดมากๆ เพราะว่าไม่เคยเข้าแล้วก็ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
คือได้ความสุขและได้พลังและได้ครอบครัวใหม่เกิดขึ้นนะคะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะคอร์สนี้
ขอบคุณมากๆนะคะที่มีหลักสูตรดีๆอย่างนี้ให้คนไทยได้เรียน
เปิดโลกของเราให้มันแบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ มีพลังมากขึ้นนะคะ
ถึงแม้จะอายุเยอะแล้วเนี่ยประสบการณ์ชีวิตผ่านมาเยอะแล้วก็จริงเนี่ยแต่แบบว่า เฮ้ยทำไมเราลืมเรื่องนี้ทำไมเราไม่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณโค้ชมากๆเลยค่ะ
คอร์สนี้จะสร้างมูลค่าหลักหลายร้อยล้านให้กับเราได้แน่นอนค่ะสำหรับคนที่อยากเข้าคอร์สนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ เอาตัวเองมาคอร์สนี้ให้ได้ค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณโค้ชเคนมากๆที่เปิดทางนำทางให้ว่าจริงๆแล้วทางออกมันอยู่ตรงไหน
นี่นะคะถือว่าเป็นคอร์สคุณภาพอย่างยิ่งเลยค่ะมือหนึ่งของเมืองไทยที่นี่ค่ะโค้ชเคน